นั่นแหละ พวกไปเฮ็ดเฮ็ดไร่มันไร่อ้อย คิดปรุงแต่งตั้งแต่เรื่องเพี้ยจังสั่นจังซี่ เดี๋ยวหนอนลงเพี้ยลงแบบนั้นแบบนี้คิดแต่สิ ให้มันงามให้มันได้กำไร อ่านใส่ตอนเอาไปขายว่า ความคิดนี่หมุนวนกันคบค้าสมาคมกับคบค้าสมาคมกับพวกมีความคิดเห็นเดียวกันนั่น เป็นอยู่จังสั่น ทำงานหยังก็แล้วแต่เถอะมันสิจินตนาการไปกับทำการทำงานย้านแต่บ่ได้ มันสิเป็นลักษณะนั้น เออแต่บอกว่ามาเขาฟังธรรมมาเด้อโอ้ยยังทำร่างบ่ได้ดอกเนี่ย เพราะว่าบ่เข้าใจอีหยัง บ่ฟังบ่พิจารณาบ่แยกแยะออก เออถ้ามันว่างได้มันบ่ได้ปฏิบัติหยังดอก นะ บ่มีเวลา ยากอยู่นั่น เออยากนำงัว ยากนำควาย ยากนำเป็ดนำไก่สัตว์เลี้ยง ยากนำลูกนำหลานก็ว่าไปเด้ เป็นจั่งซั้น ถ้าคนมันมาฟังตั้งใจฟังแล้วแยกแยะวิธีมันตัว แยกแยะวิธีโอ้การปฏิบัติธรรมมันก็อธิบายอยู่เรื่อยๆการปฏิบัติ ธรรมที่คู่กันได้ บ่แม่นว่ามาอยู่จังซี่ตลอด แต่ว่าหาเวลาที่พักจิตพักใจมั่ง มันบ่ได้ไปพักว่ามันต้องพักอยู่วัดเด้ บ่แม่นว่าแต่อยู่วัดบ่แม่นว่าต้องเข้าป่าบ่แม่นว่าต้องหลายๆอย่างนั่นแหละ แต่เฮามาแยกระบบ มันออก ปฏิบัติธรรมเพิ่นว่าเฮ็ดจิตสงบเฮ็ดได้แบบนี้ก็เอาแบบนี้ตัว ทำงานจังซี่ ก็พักจิตพักใจได้เพิ่นก็ พวกโสดาบันสกิทาคาก็มีอยู่เด้ล่ะ ที่เขามีครอบครัวทำการทำงานอยู่หาอยู่หากินอยู่ แต่ว่ามี ความแปลกอยู่อย่างเดียวคือมีความต่างอยู่อย่างเดียวคือเขาบ่ฆ่าศีลห้าเขาบริสุทธิ์ถ้าโสดาบันสกิทาคาแล้วก็ดี บัดนี้พวกบ่อาจสามารถมีการทุศีลมั่งเป็นบางครั้ง จังซี่ ก็หาเวลาพักจิตเอาตัว จัดสรรให้เจ้าของมันถูกนะ จัดสรร ความคิดนั่นแหละจัดสรรความคิดวางแนวความคิด ตอนนี้เรายังหาปลา หาอยู่หากินแบบนี้ ยังหากบหาเขียดกินปูกินหอยกินนั่นนี่อยู่ฆ่าสัตว์อยู่ ก็เฮ็ดไป แต่ว่าเมื่อเวลาพักจิตมันก็มีมันอยู่แล้วไงมันบ่หาแส่จงสั่นเบิดมื้อเบิดคืนยี่สิบสี่ชั่วโมงดอกไปก็ดี มันบ่ได้หาแส่อยู่จั่งซั้นดอกแต่ว่าจิตนี่แส่ได้ ถ้าได้ยินฟังธรรมแล้วได้ยินคำแนะนำ วิธีฝึกหัดปฏิบัติแล้วมันก็แยกแยะได้ก็ เฮ็ดบ่ได้ขณะนี้ ก็เฮ็ดเอาบาดนอน เฮ็ดเอาบาดนอนขณะนอนขณะตื่นขณะเข้าห้องน้ำขณะกินข้าวนี่ก็แยกจัดสรรความเห็นจัดสรรความคิด จัดระเบียบตัวเอง นั่นแหละทั้งว่าถ้ามาฟังแล้วมันสิเข้าใจดอก ถ้าผู้ใดส่วนมาแน่แล้วมันสิแย้งออกมาทันทีเลยนะแย้ง มีความคิดเห็นแย้ง ว่าเจ้าของกัน จัดระเบียบความคิดเห็นของเจ้าของเอาเองจ้ะแยกแยะ เสียเวลาแค่ว่า ที่จริงมัน มันบ่แม่นเสียเวลาเด้มันเป็นบุญเป็นกุศลเป็นทำความสงบให้แก่ตัวเองเลยแค่มาฟังสองมื้อสามมื้อปุ๊บนี่ เออบัดนี้ก็ไปจัดระเบียบเจ้าของเอง ไปวางแนวคิดวางแนวทางการปฏิบัติตัวเองซะ เอาเจ้าสิหาอยู่หากินฆ่าปูฆ่าปลาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่มันเฮ็ดไร่อ้อยกรีดยางอยู่ก็ตามถึงเวลาไปหาจับกบจับเขียดก็ไป จังซี่บัดนี้ก็จัดสรรเอาตัวเองซะ จัดสรรเฮ็ดบ่ได้ตอนนี้ มาฝึกหัดไปแล้วนี่ทรงฌานหรือจับจุดอุณาโลม สมาธิมันสูงสุดอยู่แล้วภาวนามันสูงสุดอยู่แล้วในทั้งเบิดมันสิไหลรวมอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว เวลาที่ ติดไว้กับความใดดีมีเป็น ผูกอารมณ์ติด ถ้ารู้จักวิธีระงับวิธีอยู่ทุเลาเบาบางบ่ให้มันเกิดความเครียด บางคนก็ สวดอิติปิโสไปในใจเฮ็ดไปพร้อม เออ เพิ่นเจ้าเฮ็ดหยังอยู่ก็สร้างไปอยู่น้ำไห้น้ำนาใส่เบ็ดก็ตามเฮ็ด กรีดยางก็ตามใส่ปุ๋ยอ้อยปุ๋ยมันหาอยู่หากินแต่ว่าใจเฮานึกอิติปิโสภควาระหังสัมมานี่ ไปบางคนก็เอานะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยา บางคนก็แล้วแต่บทบทใดบทมันที่เป็นที่พอใจตัวเองนั่นแหละ เออเฮาเฮาระลึกนึกถึงนี่เพื่อเป็น ตัดจิตเจตนาบ่ให้มันก่ออารมณ์ได้นี่ จิตเจตนาได้เป็นตัวกรรมจิตเจตนาได้เป็นตัวสั่งสม สั่งสมแล้วมันสิเกิดอารมณ์โลดดอกความคิดนั่นแหละ จิตเจตนาก็ดี บัดนี้ก็สิสวดบทใดก็ได้เฮาสวดเพื่อให้เกิด ตัดจิตเจตนาเพื่อบ่ให้มันเกิดอารมณ์ บ่ได้สวดให้รวยบ่ได้สวดให้หยังดอก เออ นั่นแหละจังว่าหาวิธี พักจิตพักใจของเอง เออเมื่อพักจิตพักใจพักกาย เวลาพักกายมันก็มีตัวเวลานอนนะมันมีดอก เวลาป่วยมันยังบ่ได้เลือก เวลาสิป่วยมันก็กระทันหันโลดเด้อปุ๊บพับก็โลด เจ็บไข้ป่วยก็ดี เวลาตายมันนี่ก็ปุ๊บพับโลดว่า เวลาเราเห็นนั่น เขาเอารูปเด็กน้อยออกมาย่องรูปลูกหลานเจ้าของเองแหละออกมาย่องมาเล่นมากิ๊กมาแก๊กจักว่ามันสิทรงจำภาพไว้ มันสินึกภาพไว้ มันสิมีแต่ความผูกพันเอาไว้มันสิมีแต่ความอาลัยเอาไว้เออรูปมันยิ้มรูปมันหัวรูปมันย่างจุจะ เออรูปมันกินนั่นกินนี่เนี่ยผูกเอาไว้เด้จักบ่ นั่นแหละเจ้าย่านแต่มันลืมมันซ้ำเติมความทรงจำอันนี้แหละสิเฮ็ดให้ความเจ็บปวด แบบตาย มันป่วยมัน มันตายจังซี่ เออ คนความตายมันมีแน่นอนอยู่แล้วบ่เลือกหนุ่มบ่เลือกแก่บ่ว่าอยู่ในท้อง บ่เกี่ยวกันเด้ความตายนี่ได้เบิดทุกกาลเวลาทุกเมื่อ เออบ่ได้เป็นไปตามวัยบ่ได้เป็นไปตามเกิดก่อนเกิดหลังเด้ จังซั่นแหละมันก็คือสัตว์ปุบะโลด บุญเท่านั้นเป็นการปกป้อง คือความสุขเย็นอันเกิดจากของที่แต่เฮาเฮ็ดเอาเองล่ะบ่มีผู้ใดเฮ็ดให้ อันตัวสงบลึกล้ำตัวนี้ เออเกิดจากเจ้าของเอง ทำงานไปนำปฏิบัติธรรมไปนำแยกเอาเองมันเป็นตัว บ่แม่นว่ามานั่งแซ่อยู่นี่ดอกถ้าอยากว่าแต่ของมีภาระอยู่จัดสรรความคิดเห็นตัวเองให้มันลงแล้วจัดระเบียบตัวเองตะ นั่นแหละ อย่าลืมเด้อคนที่บ่มีบุญกุศลหรือคนเป็น เกิดมาได้รับทรัพย์สมบัติจากตระกูลพ่อแม่ปู่ย่าตายายมาเลยสุดท้ายแล้วบ่มีปัญญาในการรักษาทรัพย์ อย่างสั้นเด้ชิบหายไป เฮ็ดหยังก็บ่เป็นไปมาก็เลยล่มละลาย กินบางคนกับส่วนหมู่กินเหล้ากินยาบ่ฮู้ว่าจะเอาเงินไปเฮ็ดหยังนั่น ไปจังซั่น บางคนถ้าเขาเกิดมาเขามีอุปนิสัยมันเกิดมาจากตระกูลยากจน แต่ว่าด้วยความสั่งสมไว้ในตอนนี้ละตอนนี้แหละ ที่เว้าในปุเรภพชาติก็ว่าในตอนนี้ก็ว่าถ้ามันบ่พ้นนะ คนมีปัญญาก็หาทรัพย์ได้ เออหาโภคทรัพย์ได้ รู้จักหารู้จักใส่รู้จักอดรู้จักทนจากความเพียรพยายามจัดสรรในการใส่เป็นนี่ ที่ถ้าผู้บ่มีปัญญานะ ชิบหายเบิด นั่นแหละ พวกปัญญาชนปัญญาทางโลกบัดนี้ เออปัญญาทางโลกนี่เออเขาสิเก่งในการหาเงิน ในการหาเงิน เห็นแก่ตัวได้พวกนี้สิเห็นแก่ตัว เวลาหาได้ก็ก็สิมีเล่ห์เหลี่ยมกลไกในการข่มบริษัทนั้นไว้ข่มผู้นี้ไว้ข่มนี่ เรียกว่า เฮ็ดทางไว้ให้เจ้าของเองนั่นแหละ แต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าบุญบุญมันเบิด เออมันยังมีดอกเหตุเป็นรถส้นกันมั่ง หรือว่าลูกเต้าเล่าหลานโกง หรือเหตุให้เสื่อมเสียและฉิบหายหลายอย่างมั่ง เออเงินที่หามาได้ก็ใส่ปกปิดชื่อเสียงตัวเองชื่อเสียงตระกูลตัวเองมั่งไปมากก็ล่มละลายได้คือกัน มี แล้วมันต้องประกอบกันสองอย่างตัว ปัญญาธรรมกับปัญญาโลกก็ประกอบกัน ถึงจะได้ โลกิยะปัญญาโลกุตระปัญญามันเฮาว่างบ่ทันใดเฮาก็เอาทางธรรมนี่แหละมาเป็นเครื่องดำเนินชีวิต บ่ให้มันผิดไปมากจังซั่น แล้วเป็นอย่างคนคือป่วยตอนสามสิบปีสี่สิบปีห้าสิบปี มันเบิดบุญมันบ่สั่งสมไว้แต่น้อย เออมันทุกคนได้เกิดมาต่อเอาใหม่ได้เบิดนั่นแหละ เป็นจังซั่น <coughs> บางคนป่วยแล้วจังปฏิบัติธรรม เออเป็นหยังคือ ปฏิบัติไปทั้งบ่ป่วยบ่เป็นหยังไปนำโลดป่วยกันนิดๆหน่อยๆแค่ไอแค่ไข้แค่หวัดบ่ต้องเป็นอีหยังหนักมากมาย คนปฏิบัติธรรมแต่ตีคู่กันโลกก็เอาธรรมก็เอาเนี่ยโลกไม่ช้ำธรรมไม่เสียนี่ เป็นจังซี่มันบ่ค่อยป่วยหนักๆดอกเออเพราะว่าบุญเวลาเขาเฮ็ดทาน แล้วเขาทานสวดมนต์ภาวนาหยังก็แล้วแต่เขาก็สิอุทิศอุทิศอุทิศออก เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จิตวิญญาณทั้งหลายคือ คนต่างๆมันนั่นแหละ นั่นแหละ มันสิคอยทุเลาเบาบางมันสิ คลุกคลีกันแล้วมันสิคอย จัดสรรกันเองดอกให้มันคอยลงโตบ่ให้บ่ให้เจ็บปวดป่วยหนัก บางคนที่บ่มีเลยเนี่ยหาเงินได้มาหลายๆก็สร้างบัดป่วยป่วยบึบลงเลยเด้ เออแล้วก็เอาเงินที่หามาได้ล่ะไปรักษาเจ้าของก็เลยเป็นว่างเปล่าบ่มีหยัง เออบางคนก็หาอยู่หากินไปหากินมา เออหาเงินจังใดหาไปหามาหาให้มันเป็นหนี้ เนาะ เออหาให้มันเป็นหนี้มันหาแบบใดครับนั่นแหละเพราะว่ามันบ่มีสติปัญญาธรรม บ่เห็นความจริงบ่ยับยั้งได้ หลายอย่างคนหาเวลาสิค้าขายหยังขึ้นสิคิดเห็นแต่หน้าหน้าเดียว บ่คิดเห็นหน้าเสียเด้บ่รอบคอบแต่คนมีธรรมะมันสิรอบคอบละเอียดละออกกว่ากัน และจังว่าโลกบ่ซ้ำธรรมบ่เสียก็เฮ็ดคู่เคล้าคู่คลี่กันไปอีกก็ บ่แม่นเอาแต่หน้าเดียว คนฟังธรรมดอกมันสิเข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้ คนที่ฟังแล้วมันสิมีการแยกการแยกออก ปัญญาทั้งโลก ปัญญาทั้งโลกมันเป็นจังได ปัญญาทั้งโลกเจ้าที่มากเป็นจังไดเจ้าที่เกิดใหม่ เออ ถ้าว่าสูงสุดโดยปัญญาทางโลก เออ ก็คืออันคือพวกอัลเบิร์ตไอน์สไตน์พวกหยังเนี่ยน่ะสุดท้ายมาก็ทำลายกันเอง สร้างระเบิดจรวดนิวเคลียร์อิหยังก็ใส่ใส่กันไปนั่นแหละ นั่นแหละจังว่าจะไปเงิดต่ออิหยังก็ดี เออตายแล้วได้ล่ะพวกนั้นก็ดีว่าเขามีชื่อเสียงโด่งดังว่าเขาร่ำเขารวยก็ดี ตายตายแล้ว ว่าหลายๆคนลองมาคิดพิจารณาเบิ่งบ่จำเป็นต้องไปเรียนสูงหรือบ่ได้เรียนหนังสือเลยก็ช่าง ขอให้หาเลี้ยงชีวิตตัวเองได้โดยบ่ได้ไปเบียดเบียนผู้อื่นให้เสียชีวิตทรัพย์สิน เนี่ย นี่แหละธรรมตัวนี้แหละมันสิปกป้องเองดอก อ่าสิเป็นบุญเป็นกุศลสิเป็นธรรมสิเป็น สิ่งที่เป็น ฤทธิ์เป็นเดชในการปกป้องกับของเองดอก เออ บ่หาตั้งตั้งว่าต้องไปเรียนสูงเป็นนั่นเป็นนี่ ปลูกผักปลูกข้าวกินเองได้หาปูหาปลากินเองได้นี่ได้มัน อยู่แค่นี้นึงเด้ล่ะบ่ได้มีหยัง อ่าต้องไปทะเยอทะยานขนาดนั้นดอก สิ่งที่สำคัญสูงสุดในโลกนี่อาหารเป็นที่หนึ่งเลย อาหารเวลาพระพุทธเจ้าเทศน์อาหารขึ้นก่อนโลดบ่มีเสื้อผ้าใส่ยังสิกิน อาหารอยู่มันก็อยู่ได้อยู่เด้ล่ะนั่น เปรียบเทียบ บ่แม่นชื่อเสียงบ่แม่นเงินทอง บ่แม่นที่อยู่รถหรู บ่แม่นเครื่องประดับประดาเด้ บ่แม่นคนนิยมชมชอบเด้ นั่นแหละ ถ้าเฮาเข้าใจนี่วางชีวิตเป็นกลางได้มัชฌิมา ใช้ชีวิตเป็นกลางบ่สุดโต่งทั้งสองส่วนนั่นแหละ เฮ็ดไปตามที่ตัวเองมีเลย อาหารเป็นที่สุดของโลกเป็นที่หนึ่ง เป็นที่หนึ่งเลยผู้ใดเกิดมาก็กินโลด กินอาหารโลด อาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย ทุกคนมีคือกันเบิดแล้วล่ะแต่ว่ามันนั่งพ่อบ่เป็นซื่อเพราะว่ามันไปเหลียวเบิ่งผู้อื่น เออมันมองออกไกลเกินไป สังเกตตัวเองบ่ไผก็ดีหาไปหามาคือเป็นหนี้ เขาหาให้มันได้แต่ของหาให้มันเป็นหนี้บ่เออ ไผสิอยากเป็นว่าเด้ เนาะก็นั่นแหละเจ้าบ่มีปัญญาธรรมเจ้าบ่มีสิ่งรักษาเจ้าเองสติบ่รักษาตัวเองสติเด้สตินี่คือการแยกแยะอันนี้ควรอันนี้บ่ควรอันนี้เป็นจั่งซั้นผลได้ผลเสียแบบใดแล้วก็มีเครื่องข่มอารมณ์พร้อมเด้สตินี่ เป็นไปเบิดรวมอยู่ในนี่แหละ ข่มอารมณ์เวลาไปติดต่อการงานค้าขายกับผู้นั้นผู้นี้เป็นแบบนั้นแบบนี้ วางแผนไว้แล้วนี่ถ้าบ่เป็นไปดังใจศูนย์แล้วเด้คนที่บ่มีธรรม จากบ่คนบ่เข้าใจความจริง ศูนย์ขึ้นผิดทะเลาะเบาะแว้งกันเอาไปมาธุรกิจนำกันเลยล่มเหลวล่มละลายเออ เออหักล้างกันเองไปล่ะแต่คนมีธรรมที่ได้ก็เอา บ่ได้ก็แล้วไปนี่มันจะไปจังซั่น มันสิคอยไกลเกลี่ยหรือจุนเจือกันไปเองดอก นั่นล่ะจงภูมิใจที่ว่าตัวเองมีไฮ่มีนาหาอยู่หากินเองได้พอแล้วบ่ต้องไปหาแต่ว่าสิมันคือเขามีชื่อเสียงคือเขา เออ ปริญญาน่ะทำสัวซ่าเยอะแยะยิ่งกว่าคนบ่จบหยังครับ พวกเรียนสูงแล้วพวกสัวซ่าเลวทรามยิ่งกว่าคนธรรมดา ยิ่งทั่วกันนะแม่นบ่ล่ะเออ ไปทำให้พวกนี้ เออ มันที่ผิดบาปก็บ่ได้มันบาปใหญ่บาปหลาย เออถ้าเป็นบุญบุญไปเลยเห็นบ่ไปจังซั่นเด้อ เออเขายังมีอย่างน้อยเขาก็ยังมี คติทางไปมนุษย์และสวรรค์อยู่เด้ บ่ต้องไปเรียนสูงอิหยังดอกอันพวกขี้กลขี้โกงอิหยังต่างๆมันมีแต่อบายและอบายเด้ เออมีแต่อบาย อย่างสูงสุดของอบายนั่นพวกที่ว่าอันพอได้วิทย์เร็วๆคือเปรต เท่านั้นเด้เดรัจฉานยังตกต่ำที่สุดอยู่เด้อมันธรรมดาเด้ เออ สัตว์นรกกับสัตว์เดรัจฉานเนี่ยมันพอปานกันนั่นแหละ เพียงแต่สัตว์เดรัจฉานมันบ่ฮ้อนคือมันในนรก แต่ว่าเปรตเนี่ยพ่อพ่อได้วิทย์เร็วๆอยู่ จังซั่น หมายถึงว่า ความตายบ่ได้เลือกหนุ่มเลือกแก่เกิดก่อนเกิดหลังแม้ในท้องมันก็ยังตายได้ ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็คือกันบ่เลือกหนุ่มเลือกแก่คือกันบ่เลือกหญิงเลือกชายคือกัน เออแต่ของบ่มีสติธรรมปัญญาธรรมรักษาตัวเอง มันเป็นจังซั่น และ ให้มันคลุกเคล้าคลุกคลีกันไปให้มันค่อยๆ เคลียร์กันออกเอาเองแน่เลยเว้ย บ่แม่นว่าเฮาสิมานั่งแซ่อยู่จังซี่ล่ะเออถ้าขั้นสูงสุดคือนักบวชนี่เอาให้เต็มที่โลด ได้ทุกองค์ ได้ทุกคนเลย ทุกคนได้ทุกคนถ้ารู้จักเข้ามาอยู่กับลมหายใจแล้ว จ่ออยู่กับลมหายใจมันสิไปไสวะ ตายลมหายใจมันสิไปไสวะบ่ต้องไปหวังหยังหวังแค่อยู่ในลมหายใจให้ได้ ทำความรู้สึกอยู่ในลมหายใจให้ได้รู้สึกแค่นี้บ่ต้องไปหยังดอก เออ รู้หยังบ่รู้หยังก็สร้างมาดอกมันทั้งรู้ได้หั่นแหละมันสิไปไสสิบ่รู้เลยเนี่ย เออคนสมัยแต่กี้บ่ได้อ่านหนังสือได้ล่ะ เออเขาจะคือบรรลุหลายๆ บัดซุมื้อนี่เรียนหลายๆมีแต่ทำลายซึ่งกันและกันเอาความเห็นของตัวเองมาเป็นใหญ่เบิดนะ ท่านว่าบ่ต้องไปหยังมากดอกเฮา เออศึกษาศึกษาพระไตรปิฎกแล้ว เออศึกษาประวัติครูบาอาจารย์เอาไปแก้ทาง ความเห็นของเจ้าของเองเวลามันเกิดสภาวะหรือปรากฏการณ์ต่างๆที่มันเกิดเพิ่นเฮ็ดแนวนั้นเพิ่นเฮ็ดแนวนี้ศึกษาไปสอนต่อของเด้ บ่จำเป็นต้องไปทะเยอทะยานอย่างอื่นดอก แต่ว่าได้ทุกองค์นะ ผู้ใดตั้งใจอยู่ในหูดังเจ้าของมันบ่เหลือดอก ได้ทุกองค์ผู้ใดกับอานาปานสติเบิดราชการโบราณมาแต่ต้นแบบต้นฉบับ พระพุทธเจ้า ก็อาศัยนี่ได้เป็นทางแห่งการตรัสรู้ความจริงเลย อาศัยลมหายใจได้เป็นเครื่องอยู่นี่ก็เลยอย่างอื่นเป็นสภาพภาวะและปรากฏการณ์กระทบกระทั่งอย่างบ่นำเข้ามาคิดฮู้แล้วว่าเป็นอนิจจังฮู้แล้วว่าเป็นอนัตตามีแต่แค่เกิดกับดับเออที่มันบ่ดับเพราะว่าเฮาไปดึงมันมาคิดต่อจังซี่อันแหละ มันก็เลยต้องเวียนว่ายตายเกิดกับสิ่งที่ตัวเองพึงพอใจ บ่มีสิ่งใดน่าพึงพอใจดอกมีแต่ความเกิดกับความดับเนี่ยเพิ่นก็เห็นตัวนี้นึงนี่ล่ะ เออ เว้าเพิ่นก็เว้าความจริงเว้าเว้าในเรื่องในตัวเฮาเองเนี่ยมันบ่ได้ไปเว้าเรื่องอื่นมากมายเด้ เออแม่นสิเว้าเรื่องนรกเว้าเรื่องสวรรค์ก็เกิดจากเฮาเองได้เฮ็ดเองเป็นแบบนั้นแบบนี้ก็เว้าเรื่องในตัวเฮาคือเก่า ในการกระทำกายวาจาจิตเฮาเอง ว่า ควรฝึกหัดตัวเองไว้มั่งเวลาสิตายมาเอากอดกันอยู่แท้ๆแม่กอดลูกอยู่ในลูกก็ยังตายปะใด มันซอยกันได้บ่ล่ะนั่น นั่นแหละ ผัวกับเมียนั่งเฝ้ากันจับมือกันไว้มันก็ตายปะกันคือเก่า ว่าฮักกันเพียงใดก็ดี ทั้งเบิดนั่นแหละ ความสำนึกสำเนียกเข้ามาถึงความจริงมันสักวันหนึ่งเราจะต้องจากกัน เออสิ่งที่เจ้าฮักมันได้ก็ตามที่พึงพอใจหวงแหนเพียงใดก็ตามมันก็ต้องตายจากมันอยู่แล้ว โลกนี้เป็นแค่ทางผ่านเด้เอกานาโถหาทุกอย่างได้หาได้ในโลกนี้ เออสวรรค์ก็หาเฮ็ดเอาอยู่ในโลกนี้นรกก็เฮ็ดเอาในโลกนี้ พระนิพพานก็เฮ็ดเอาอยู่ในตอนมีชีวิตอยู่นี่แหละ นี่แหละจังว่าเออมันสามารถเลือกได้ทั้งหมดแหละ เออ บ่ต้อง ไปเปรียบไปเทียบกับไผดอกในลมหายใจเฮานั่นแหละ ว่าตายจากกันเบิดมาอยู่นี่ ยศถาบรรดาศักดิ์ ยังก็แล้วแต่เถอะ เฮาก็เห็นคนตายมาหลายแล้วนะ ทรัพย์สมบัติคือกองเพ่งๆอยู่คือเก่าอยู่ขี้ดินนี่ก็ยังอยู่คือเก่าเด้เนาะ เห็นบ่จ้อยๆยังคือเก่าเด้ พอเจ้าก็ตายแล้วปู่ก็ตายแล้วเนาะขี้ดินคือยังคือเก่าเหรอ มันก็บ่ตายไปนำเพิ่นเหรอ เออมาจกเสียมมีดพร้าเกี่ยวขวานที่เผาไปให้ เออมันมันก็บ่ไปนำเพิ่นเหรอมันคือยังคือเก่าอยู่เนาะ เออแองสั้นก็กะมาฝนใส่คือเก่าเด้ล่ะ จังซั่นแหละ ยังคือเก่าอย่างอื่น <coughs> พยายามเบิ่งความคิดเจ้าของเองกำลังผูกพันยึดมั่นกับไผความรักความอาลัยเด้อ ให้สัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิดมากที่สุดความรักความอาลัยความยินดีความพอใจ สว่าครับ กับลูกกับลูกกับหลานสิก็พอใจในลูกลักษณะท่าทางของมันมันยิ้มยิ้มหัว แลเล่นจุจ๊ะนั่นนั่นนี่แง่ดังตบปากตีปากหยุมผม โดดใส่ เอาน้ำนี่กินเป่าปากเป็นรูเรียงนั่นแหละพวกเจ้าจินตนาการเออส่วนมันตายปวดลงไปให้ห้องน้ำมันภาพความทรงจำภาพความรู้สึกที่เคยอยู่กัน กับลูกกับหลานที่ตายเกิดขึ้นพูดขึ้นพูดขึ้นเด้ เออ พอเจ้าของตายตอนนั้นไปนรกเลยเด้นั่นจะว่ามันง่ายบ่อน และควบคุมความคิดว่ะ อย่าคิดได้ว่ากูสิเฮ็ดได้อยู่ดอกแต่เฮาบ่สั่งสมแต่ตอนนี้ ต้องสั่งสมแต่ตอนนี้เด้ เดี๋ยวนี้ขณะนี้นี่แหละ เออ ว่าทุกคนเวลาปฏิบัติทุกครั้ง จะไปคิดถึงอดีตและอนาคต เออ อยู่ในปัจจุบันเอารู้อยู่แค่ลมนี่เด้บ่ได้เอาอิหยังมากเลยเอารู้อยู่กับลม อันมันผ่านมาแล้วก็อย่าไปดึงขึ้นมาว่าจะเป็นคือมื้อนั้นอยากเป็นคือมื้อนี้ อยากเป็นคือตอนกลางคืนนั่นอยากเป็นคือตอนกลางเว้นนั่นโอ้ยอยากเบาแบบนั้นอยากดับ เงียบ จิตเบากายเบาแบบนั้นแบบนี้มันเป็นอดีตเบิดอนาคตก็คือจะหวังแบบอดีตนี่ และอดีตอนาคตคือสิ่งเดียวกันความเกิดและความตายก็เป็นสิ่งเดียวกันเออ เออถ้าเฮาออกคิดนึกปรุงแต่งทั้งที่นี่ เกิดน้ำสิ่งที่เฮาคิดเนี่ย ว่าอยู่กับลมเถอะบ่ต้องไปรู้หยังมากหรอกนา มันฟังมามากแล้วไปก็ดีนะมันล้นนั่นแหละความรู้อันนั้น รู้ไปเถียงกันรู้แล้วไปเกิดใหม่นะปัญญาทางโลก รู้แล้วไปเกิดใหม่ ปัญญาทางธรรมคือบ่ต้องไปหยังดอกอืมบ่ต้องรู้บ่แต่ตัดสินบ่ต้องไปใดๆทั้งสิ้น เออ นั่นแหละเพิ่นมีแต่ปล่อยเพิ่นมีแต่บ้าว่าเออแค่ บ่นำมาคิดซื่อๆเองก็บ่ปล่อยวาง บ่นำเรื่องเก่าๆมาคิดผู้ใดอยากพ้นจากกรรมเก่า ก็อย่าไปคิดถึงเรื่องเก่าๆเท่านั้นนึงเด้บ่ได้ยากเลยวิธีบ่ให้คิดถึงเรื่องเก่าๆนั่นน่ะแต่แค่คือกับลมนั่นแหละ หลายคนว่ากูเป็นคนบาป มันมีตัวอย่างมาพอแห้งก็แล้วที่เพิ่นจดจารึกบันทึกไว้พอให้เกิดกำลังใจแนวทางให้พวกเฮา นายจุลคาตก็ว่าบรรลุฮอดอนาคามี โจรองคุลิมานก็ว่าบรรลุอรหันต์แน่ หลายอยู่เด้ล่ะพวกโสเภณีทั้งหลายอัมพาปารีก็ว่าอนาคามีสิริมาก็ว่าโสดาบันแน่เพิ่นให้กำลังใจเด้บ่ให้ท้อให้ถอย เออ เฮาบ่ได้เลว บ่ได้ฆ่าคนปานเขาเจ้าดอก ยังเฮ็ดได้มันเป็นไปได้ นั่นแหละเพียงแต่ว่าอยู่กับลมหายใจผู้ใดอยู่กับลมหายใจได้ทุกข์เกิดขึ้นบ่ได้ดอกนะ เออทุกข์และสุขเกิดบ่ได้ แต่อยู่กับลมหายใจได้ล่ะพาคุณจักหรอก ถ้ามีสุขมันก็ต้องมีทุกข์ถ้ามีทุกข์มันก็ต้องมีสุขทุกข์เพราะว่าปรารถนาความสุขสุขแล้วทุกข์เพราะปรารถนามันก็ได้มาคือเก่าอยู่ในลมหายใจเถิดนา บ่ต้องไปรู้หยังมากมายหรอกเมื่อวานเป็นแบบนั้นแบบนี้เมื่อคืนเป็นแบบนั้นแบบนี้ทิ่ม ที่เบิดคือจะนำมาคิดนี่แหละถ้าจะ ละกรรมเก่าได้นะ เหตุจังใดสิพ้นจากกรรมเก่าก็จะนำเรื่องเก่ามาคิดเท่านั้นเองบ่ได้ยากเลยล่ะ ฝึกเอาตัว เออตามธรรมดาความเคยชินเนาะ แล้วตื่นขึ้น คิดเรื่องอะไรที่ก็บ่ได้มันหลายโพดจนเท่านอนหลับนอนหลับแล้วก็คิดคือเก่า ฝันนั่นเองคิดก็เลย อย่างสั้นก็ ถ้าคนฝึกอยู่ในลมหายใจแล้ว ดูแล้วจิตมีเครื่องอยู่มีที่อยู่เรียกว่าวิหารธรรมแล้ว มีวิหารธรรมมีเครื่องอยู่ เออ นอนก็บ่ค่อยฝันดอก นั่นแหละถึงว่าค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆ พอไปหวัง ทุกคนมีความหวังเบิดนั่นแหละแต่ว่าต้องหวังโดยทางธรรมเพิ่นบ่ให้หวัง เพิ่นบ่ได้ให้หวังอยู่ในลม ศึกษาเอาไว้มันก็อยากเป็นแหละว่างความอยากเป็น อยากเป็นอรหันต์ อยากบรรลุจังซี่ศึกษาไว้แล้วอ๋อนี่ พูดอธิษฐานบารมีแปลว่าตั้งใจมุ่งมั่นสู่จุดหมายแล้วถิ่มจุดหมายแล้วอยู่ในปัจจุบันขณะเออเฝ้าเพียรพยายามมีสติระลึกนึกถึงลมหายใจ มันบ่ได้มีหยังมากเด้ ลมหายใจแค่นั้นนึงเด้ถ้าเกิดมาก็ลมหายใจได้ก่อนหมู่ตายก็บ่ลมนี่เด้เนาะ เอาล่ะพอ
หายใจสวัสดิ์สามพันสามร้อยกว่า
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติรโสยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโค วินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภาลัง
ภวะตุสัพพมังคะลัง
รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสธี ภาวันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ